สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 3 เดือน 8 ปี 63 ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิว สินค้าใหม่ๆให้ได้ชมครับผมที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้นำมาเปิดขาย นี่ฮะบ่ว่าสิเป็นอุปกรณ์ดักนกกวักอีลุมพังพอนไก่ป่า นี่ฮะมื้อนี้ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็สิพามาชม เอ็นทำครืนแขวนครืนหลักครืนดักพังพอนครับผมนี่ครับสำหรับทันที ตามหาเอ็นทำครืนแขวนครืนหลักครืนดักพังพอน ก็เดี๋ยวมาชมรายละเอียดสินค้ากันครับผมนี่ฮะ เป็นสินค้าใหม่ๆในวันที่ 8 ในวันที่ 3 เดือน 8 ปี 63 ครับผมนี่ครับ ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็สิพามาชมรายละเอียด เอ็นเบอร์120ครับผม ส่วนเอ็นนั้นมีตั้งแต่เบอร์ 60 70 80 90 เบอร์100เบอร์120ครับผม นี่ฮะเดี๋ยวมารีวิวอธิบายรายละเอียดสินค้าที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้ นำมาเปิดขายกับผม1ถุง เดี๋ยวมาชมรายละเอียดกันเลยครับผม นี่ครับ ตัวนี้เป็นเอ็นม้วนใหญ่ครับผมนี่ฮะระยะ 7-8 นิ้วครับผม เป็นเอ็นวงกว้างนี่ฮะดีดตัวดีครับผมวงกว้างสำใดแห่งดีดตัวดีสำนันครับ นี่คือนี่ฮะ1ถุงครับผม1ถุงนี่150 บาทครับผมค่าจัดส่งด่วน50 บาทเบ็ดเสร็จแล้วก็ รอชำระเงินอยู่หน้าบ้านครับผม200 บาทเป็นบริการจัดเก็บปลายทาง ตามหลักแล้ว1ถุงนี่สิมีอยู่10ม้วนครับผม นี่ฮะ1ถุง มีอยู่10ม้วน แต่เอ็นของค่ายเซียนคลื่นเบอร์120มี6ม้วนครับผม เป็น6ม้วนใหญ่ ก็สรุปง่ายๆ1ถุงนี่เฮ็ดได้12ชุดครับผม1ถุงนี่เฮ็ดได้12ชุด นี่ครับ เอ็นทำครืนแขวนครับผมสวยๆสำหรับท่านที่สนใจก็ ทักเข้ามาสอบถามเบื้องรายละเอียดได้ครับผมนี่ฮะรายละเอียดเนื้องานเนื้อเอ็นก็ สีสันก็ตามภาพอยู่ข้างหน้ากันเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับคือ1ถุงครับผม นี่คือ1ถุง เดี๋ยวมาชมรายละเอียดครับผม1ถุงนี้น้ำหนัก นี่ครับ2ขีดครับผม1ถุงนี้มีน้ำหนักอยู่ที่2ขีด ก็คือ สำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อเข้าไปก็รายละเอียดก็ตามที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้ชี้แจงให้ทราบแล้วครับผม นะฮะก็เป็นเอ็นกำลังสิจัดส่งจัดแพ็คครับผมก็ถือโอกาสมารีวิว บางส่วนให้ได้ชมรายละเอียดสินค้ากันครับผม นี่ครับ นี่ฮะอยู่ข้างหน้าท่านเป็นเอ็นเบอร์120ครับผมวงกว้าง 7-8 นิ้วครับผม นี่ครับ เป็นเอ็นวงกว้างเวลาเขาตัด ทำขืนมันก็สิดีดตัวดีครับผมนะฮะ ก็เป็น รายละเอียดใหม่ๆกับผมในวันที่3เดือน8ปี63ทางค่ายเซียนคลื่นก็ได้มารีวิวให้ได้ทราบ เดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดเอ็นอีกบางส่วนครับผม นี่ครับนี่ก็เป็นเอ็นเบอร์80 90ครับผมก็จัดเป็นหลอกเป็นหลอกไว้ นี่ฮะ สำหรับท่านที่สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผม เอ็นทำคืนหลัก นี่ฮะ1ถุงครับผม1ถุงนี่ทั้งค่ายเซียนคืนเห็นได้เป็นหาม้วนด้วยครับผมนี่ฮะ ก็เฮ็ดได้10ชุดขึ้นครับผมนี่ฮะเป็นเอ็น เบอร์80 90ครับ หรือว่าสิเป็นนี่ฮะ เอ็นโทนสีเขียวก็ มีครับผมทั้งค่ายก็ได้นี่ฮะ ยอมเซ็ตใหม่ๆกับผมเอ็นเบอร์90 80 60 70ก็มีกันเนี่ยหลายเบอร์ครับผมสนใจแบบใดก็ ทักเข้ามาได้ครับเนี่ยตัวนี้ก็เป็นโทน60 70เนี่ยอันนี้ก็เป็นเอ็นเบอร์120ครับผม เป็นเอ็นเบอร์100ก็สนใจก็ ทักเข้ามาสอบถามเบื้องรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผมนี่ฮะเป็นรายละเอียดใหม่ๆที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้ มารีวิวให้ได้ชมกันครับผม นี่ครับ หรือบางท่านที่สิสั่ง ร่วมเบอร์ได้ครับผมหนึ่งถุงนี่ก็สั่งร่วมเบอร์ได้ นี่ครับทางค่ายเซียนคลื่นมีบริการทุกอย่างครับผม สั่งร่วมสีร่วมเบอร์ได้ นี่ฮะก็เป็นรายละเอียด เอ็นใหม่ๆกับผมสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับนี่ก็เป็นชุดลายพรางครับผม ที่กำลังเข้ามาถึงใหม่ๆครับ สนใจก็ทักเข้ามาเบิ่งรายละเอียดได้ครับผม นี่ก็เป็นคลื่นผีเสื้อครับผมเดี๋ยวทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ ที่ได้มาจัดโปรให้ครับสำหรับท่านที่ตามหาอยู่ก็ทักเข้ามาได้ครับผมทักเข้ามาคุยรายละเอียด สินค้ากันได้ครับผมเป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD รอชำระเงินอยู่หน้าบ้านครับ นี่ฮะ ก็เป็น รายละเอียดเอ็นใหม่ๆกับผมสนใจก็ ทักเข้ามาได้ครับ1ถุง ราคา150 บาทครับผมค่าจัดส่งด่วนตามน้ำหนักจริง1ถุงก็ รวมส่ง200 บาทครับผมต่อ1ถุง ส่วนท่านที่สั่ง2ถุงก็370 บาทรวมส่งครับผม ครับ หรือว่ารายละเอียด อื่นๆสั่งหลายอย่างก็เดี๋ยวมาคุย รายละเอียดสินค้ากันกับผมค่าจัดส่งด่วนก็ตามน้ำหนักจริงครับทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ จัดส่งคิดกันตามน้ำหนักจริงก็เป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD นี่ครับ สนใจแบบใดก็ทักเข้ามาได้ครับผมเป็น รายละเอียดใหม่ๆที่ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ได้นำมาเปิดขาย ให้พี่ให้น้องกันกับผมก็ขอฝากรายละเอียดสั้นๆเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ